เผ็ดหยิบนมกินเลยใครเผ็ดหยิบนมกินได้เลย
โอ้มันจะแล้วมันจะแล้ว
ใครเผ็ดหยิบนมกินได้เลย
Ong Tong three times.
สวัสดีค่ะวอชอบวันนี้ค่ะ
ไปฟังบางคนอีกปี
วันนี้จะมาทำอะไรกันลูก
วันนี้จะมาทำ challenge แข่งกินเผ็ด โอ้โอ้โห รสพริกปีศาจโอ้โห
เอาแล้วพ่อจะเล่ากติกาให้ฟังนะ
ใครที่
กติกาของเราก็คือ
คือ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 
จะมีมันฝรั่งอยู่ความเผ็ดอยู่สามระดับ
วู
ระดับแรกคือระดับที่หนึ่งรสปลาหมึกย่าง
อู้
ระดับที่สองคือ รสอะไรนะ
รสเดี๋ยวรส chilli
กาลิก
chilli
รสมันกุ้งกระเทียมสูตรเผ็ด
อู้ แล้วนี่ละ
ระดับที่สามคือ
รสพริกปีศาจ
โอเค
No
กติกาก็คือ
คือ
จะผัดกันกินคนละหนึ่งครั้ง
อาฮีอาฮี
อืม โอเคไหม
ครับ
โดยที่จะให้ปาคุณเริ่มก่อน
เอ๊ะ
สามารถเรียกเกทับกันได้ด้วยนะ
คืออะไร
อ่าคือถ้าปาคุณกิน ปาคุณจะต้องเลือกก่อนเลยว่า
ให้เรากินอะไร
ปาคุณกินอะไร
ให้พวกคุณกินอะไร
กี่ชิ้น แล้วพี่ตองต้องกินตาม โอเคไหม ใครกินใครเผ็ดใครกินน้ำก่อนคนนั้นแพ้
ฮะ
จะเอากี่ชิ้นจะเอาแบบไหนก็ได้
แล้วแต่คุณ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
พร้อมยัง
โอเค one two three
ไปเริ่มคุณเอาไหน
ไป
ให้เอาเอากี่ชิ้น
ระดับหนึ่งกัน
กี่ชิ้นกี่ชิ้นเดี๋ยวพ่อแกะเอากี่ชิ้น
สี่สี่ชิ้น
สี่ชิ้นโอเคไหมสี่ชิ้นอ่ะเดี๋ยวพ่อสี่ชิ้นใช่ไหมรสปลาหมึกย่างโอเคพร้อมกัน
ใช่ แค่กินเหรอพ่อ
กินพร้อมกันเลย
one two three
อย่าให้หกอย่าให้หกอย่าให้หกกินให้หมด กินให้หมดกินให้หมด แล้วเอาแล้วใครจะไปก่อน ไม่ไหวยกมือยอมแพ้กินน้ำได้นะใครใครไม่ไหว พี่ตองหมดยัง โอเคพี่ตองหมดแล้ว แล้ว
พ่อหมดปากอ่ะ
ยก ยกที่หนึ่งอ่ะต้องกินให้หมดปาก ยกที่หนึ่งเป็นไงความเผ็ดระดับหนึ่งคนละสี่ชิ้น
แต่หยุดนิดนึง
เป็นยังไงความรู้สึกเป็นไงมาคุณ
อร่อย
อร่อย
อร่อยอยู่
อ่า เป็นอะไรเป็นอะไร
ขอรอบแรกกินน้ำได้ไหมหรือว่าไง
เป็นอะไร ไม่มีการกินน้ำไม่มีการกินน้ำทั้งนั้น
ครับพ่อ
ใช่ไหม ยังไงตอนนี้ไหวไหมยังสู้ต่อไหวไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างเผ็ดความเผ็ดระดับหนึ่งร้อยนี่เผ็ดเท่าไหร่ละ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วพี่ตองเท่าไหร่
น่าจะสามเก้า
สามเก้าโอเค อ่ะถ้างั้น พอเริ่มกระชับพื้นที่หน่อยดีกว่าสองอันนี้ออก
อาฮิมาก
เหลืออันเดียว อาฮิอาฮิ
ขอว่าไปแป๊บ
ฮะ
ขอ ขอว่าไป ขอลองกินขอครับขอดมกิน
ให้ดมกินให้ดมกิน เลปีศาจ
โอ้โห อาฮิอาฮิ
อืมมา
เหม็นมาก
มามา เอากี่ชิ้นเอากี่ชิ้น
เอาไอ้คนนั้น
พี่ตองก่อนสาพี่ตองเมื่อกี้มาคุณไปแล้วนี่
เนี่ยเอาเอาชิ้นหนึ่งชิ้นพอ
ฮะ เอากี่ชิ้น
เอาชิ้นเดียวพอ
คนละชิ้นใช่ไหม
ชิ้นเดียว
หนึ่งชิ้น
ไป
เริ่มหัวใจพร้อมยังโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยากไหม
เลปีศาจคนละหนึ่งชิ้น
ได้ได้พี่พ่อ
อ่ะไป ตองเร็วอย่าตุกติกตองอย่าตุกติกเออ เอาแล้วเอาแล้วหนึ่งชิ้นพี่ตองก็มีหนึ่งชิ้น อ่ะคุณว่าไง ว่ายังไง
ไปยังแพ้
ฮะ
อ๋อปชีอ่ะ
ปวดฉี่
เดี๋ยวเองก็ได้เอา
ฮะ ฮะ
ปชีปชี
เอาปวดฉี่ไปเร็วลองสะดุดเร็ว เอาไปไหนไปไหน ทำอะไร เอาคุณว่าไง เอาอีกไหม
มาถอดกัน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
อืม
ฮะ
อืม
ไม่เอายอมแพ้ใช่ไหม
เรื่องแพ้ไม่ครับไม่
ต้องมีคนหนึ่งคนชนะคนเดียว ใครแพ้อ่ะจิบนมดื่มเลยถ้าใครถ้าใครยอมแพ้แจกนมดื่มเลยถ้าคือใครจิ้มนมคือแพ้เลย
แกน้องพี่เห็นได้ปะ
ไม่ได้แจกออกมาแจกก็คือกินนะ เอาเร็วไงตามประคุณ ว่าไง ไม่ได้กระชับพื้นที่แล้วต้องเลแบบนี้อย่างเดียว ถ้าไม่กินก็คือแพ้เลยตามประคุณว่าไง เร็ว สิบ เก้าแปด
ก็ได้
เจ็ดเท่าไหร่อย่าเพิ่งเท่าไหร่ หนึ่งชิ้นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น
นิดเดียวนิดเดียวอ้าวผมไม่กินนะ
ฮะ
นี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
หนึ่งสองสามไปแล้วพาคุณไปแล้ว พาคุณไปแล้วพี่ตองเร็ว เผ็ดหยิบลงกินเลยใครเผ็ดหยิบลงกินได้เลย
โอ้ มันกัดน้ำมันกัดละ
ใครเผ็ดหยิบลงกินได้เลย
เขากินน้ำแดงเขาแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
เป็นไงพี่ตอง
โอ้ยไม่ได้ครับ
โอเคเกมนี้พี่ตองเป็นฝ่าย
ชนะ
ชนะไปนะครับ อ่าเก่งมากเด็กเราต้องรู้ตัวใช่ไหมถ้ามันเผ็ดเราไม่ไหวเราก็ต้องยอมโอเคไหมพ่อคุณไม่ฝืนเนาะเก่งมาก เป็นไง ห้าวไหม ห้าวไหมพริกปีศาจเป็นไง
อีกไปสองครั้งก็ก็เผ็ดคอแล้ว
ว้าเผ็ดระดับเท่าไหร่แบบนี้ตอนนี้เผ็ดเท่าไง
บอยหนึ่ง
ร้อย เป็นไงพี่ตองเผ็ดเท่าไหร่
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
นี่หลังไม่ห้าวแล้ว
ฮะ
นี่หลังไม่ห้าวแล้ว
ดูตาดิ ดูตาดิอย่างนี้นิ่งดิ ตาไหลเลย
อืม แล้ววันนี้ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ห้าวอีกไหมห้าวไหมห้าวไหมไม่ห้าวเลยใช่ไหม